สวัสดี สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ได้เวลากินอีกแล้วนะคะเนาะพี่น้องจ๋าวันนี้ วันนี้ได้อะไรเอ่ยพี่น้องในอันนี้ <laughs> วันนี้ได้แกงเห็ดใส่หน่อไม้พี่น้องใส่ชะอมนะคะ แกงเห็ดเห็ดผึ้งหวานที่หนิงไปหาช่วงนั้นแหละ แล้วหนิงก็ได้อันแช่ฟิตเอาไว้เนาะค่ะเนาะเลยเอาออกมาแกงพี่น้อง แกงร้อนๆหุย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 เลยนี่เห็ดผึ้งหวานหน้าร้อนที่หนิงไปหาหนิงก็แช่ฟิตไว้ได้ไก่ย่างพี่น้องไก่ย่างนะคะ ไก่ย่าง <laughs> ย่างร้อนๆน้ำหอมแต่ก็ปลาร้าบองถ้วยเก่าของเราแต่ก่อนพี่น้องได้ข้าวเหนียววันนี้ได้ข้าวเหนียวด้วย โอ้ยหนึ่งไว้นานโพดพี่น้องจ๋าเขาสิเย็นมาแล้วกว่าจะได้กินนะคะกว่าจะได้กินแกงเห็ด <laughs> มาพี่น้องมามาแซ่บๆนำกันนะจ๊ะเด้อนี่ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่รับชมนะจ้ามาใครยังไม่ได้กินข้าวกินน้ำก็มากินนำกันเด้อพี่น้องจ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนำเด้อกินไม่สุภาพยังไงก็ อืมเฮ้ยร้อนๆเลยพี่น้อง อืมข้าวเหนียวปลาร้าถ้วยเก่าแซ่บคือเก่าพี่น้องอืมผักเหลือแค่นี้ก็แซ่บพี่น้องไม่ต้องหรูหราหมาเห่าอะไรมากมายจำอืมจำแรงหลายถาดเขาอะถาดเขาอยู่อืมอืมแซ่บค่ะพี่น้องแค่อย่างเดียวไม่มีอันนั้นใบแมงลัก ใบแมงลักกับแพงเลยพี่น้องเด้อเราเราซื้อมาแป๊บเดียวมันก็เหี่ยวไหมนี่ไม่อยากซื้อมา คือกันก็ใบกะเพรามันเหี่ยวไวอืมชะอมพี่น้องผักขาบ่ผักขาสดน้ำร้อนๆแก้หนาวเข้ากันดีค่ะพี่น้องปลาร้าของฝาก หน่อไม้กระป๋อง กับน้ำยานางกระป๋องพี่น้อง อยู่ในกินของกระป๋อง <laughs> อืม แซ่บคักสุดงาม ไม่ได้กินนานเลยค่ะพี่น้องแกงเห็ดเนี่ย มีนะมีอยู่ในฟิตนะแต่ว่าไม่ได้เอาออกมาแกงสักทีพี่น้อง เห็ดผึ้ง ลงคอ ถนอมอาหารไว้กินนานๆหนึ่งค่ะพี่น้อง มีชูเอ้ย มีตู้ฟิตเนาะ ตู้แข็งอะ นี่แหละ ให้กินนานหลายปีเลยเนี่ย ถ้ามีเยอะนะ <laughs> อืม ไก่ย่างค่ะสนิท ก็เลยมากินได้พี่น้อง ไก่ก็แช่แข็ง ต้องมาออกไว้ ออกไว้ให้ละลายน้ำแข็งก่อนพี่น้องถึงจะได้ทำกินน่ะ คืออยู่นี่คือแบบพูดถึงมันลำบากไหมมันก็ลำบากนะพี่น้อง ลำบากเรื่องอาหารการกินเราต้องรู้จักเตรียมไว้ก่อนว่าเราจะกินอะไร คือมันไม่ได้กินของสดคืออยู่ไทยอะ เราไม่ได้ออกตลาดทุกวัน อยู่ไทยเรามีตลาดทุกวันเด้ ของถมเนาะพี่น้องเนาะ มีทุกวันหาเงินไปซื้ออ่ะ อืมจับ หน่อไม้ พี่น้องดูปลาร้า อวดของอร่อย อืม แซ่บคักพี่น้อง มาเด้อจ้า พี่น้องจ้า หาเองกินเองว่ะจ้ะ ชะอม ลวกปั๊บปิดไฟเลยจ้ะ มันจะได้อันนี้ เอาสะเดาลงปุ๊บปิดไฟปั๊บ ลองมาสุกหลาย อืม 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 พอ อิ่ม ไก่มาโชว์ มากินแกงเห็ดเฉยๆพี่น้อง แซ่บครับ ใส่พริกสามเม็ด อืม อิ่มแล้วพี่น้องจ๋า โอเคค่ะทุกคนหนิงก็ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่รับชมนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยเด้อพี่น้องเด้อเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าทุกคน บ๊ายบาย